สวัสดีครับ ผมเป็นคนเดียวในวันนี้ฮะที่ไม่ได้เป็นอาจารย์สอนหนังสือนะครับแล้วก็นั่งฟังวิชาการจากอาจารย์มาผมก็เลยจะขอชวนทุกท่านลากกลับมาสู่สถานการณ์ปัจจุบันนะครับแล้วก็อยากจะลองแกล้งทำตัวเป็นอาจารย์ดูบ้างนะฮะโดยการทำข้อสอบมานะฮะแล้วจะชวนทุกท่านมาทำข้อสอบกันนะครับว่าเราตามทันสถานการณ์ปัจจุบันเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เปิดเส้นทางไปสู่การเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยประชาชนกันขนาดไหนนะครับ มาเริ่มกันเลย เราเป็นเกมแล้วกันนะฮะ <laughs> ชื่อว่า เกม5ยก ตก25ฉบับ นี่มันชื่อมันบอกแล้วว่า เรากำลังจะพูดเรื่องอะไรและเราผ่านกันมามากขนาดไหนผ่านกันมาตั้ง5ยก ตกไปแล้วตั้ง25ฉบับนะครับมาดูคำถามกันผมอยากชวนทุกท่านลองคิดกับคำถามที่ผมเตรียมมา ถ้าท่านติดตามสถานการณ์บ้านเมืองมาดีพูดถึงรัฐธรรมนูญการเสนอโดยประชาชนมาแล้วหลายครั้ง ถ้านับถึงวันนี้ ถ้าเราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ 60 ฉบับปัจจุบัน ท่านคิดว่าเราต้องผ่านอะไรบ้าง ผ่านด่านแบบไหนบ้างข้อที่1ประชาชนต้องเข้าชื่อกันอย่างน้อย 50,000 คน ข้อที่2สสต้องเห็นด้วยมากกว่า250คนหรือเกินครึ่งหนึ่ง ข้อที่3สวต้องเห็นด้วยอย่างน้อย84คนหรือ1ใน3ข้อที่4การแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต้องทำประชามติ เสมอ ท่านคิดว่าข้อไหนถูกฮะ ถ้าเกิดท่านกำลังคิดว่า มันถูกหลายข้อหรือเปล่า มีท่านตอบว่าข้อ4นะฮะถ้าเกิดท่านกำลังคิดว่า มีคำตอบข้อเดียวนะฮะแปลว่าท่านผิดนะฮะเพราะว่ามันมีถูกหลายข้อนะฮะเฉลยครับ คิดให้หน่อย เฉลยครับ โอเคมีด่าน หลอกอยู่บ้างนะฮะ เราไม่ต้องการสส250คนเราต้องการสสกับสวรวมกันให้ถึงครึ่งหนึ่งของสภานะฮะสสถึงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ข้อ4ไม่ใช่นะฮะเพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญบางเรื่อง ไม่ต้องทำประชามติอย่างเช่นเรื่องหนึ่งที่ทำไปแล้ว แก้ไขรัฐธรรมนูญได้โดยไม่ต้องทำประชามติก็ได้ที่ต้องทำประชามติเฉพาะเรื่องใหญ่ๆหมวด1หมวด2นะครับ และการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ต้องทำประชามติ แต่ข้อ1ผมคิดว่าหวังว่าหลายท่านไม่พลาดใช้ชื่อ 50,000 คน เสนอแก้ได้และข้อ3เนี่ยใครท่องไม่ได้ผมอยากให้ท่องได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราต้องการเสียงสวอย่างน้อย1ใน3หรือ84คนถึงจะแก้ไขได้นะครับ นี่ ฮึบ ผมกดได้แล้ว ขอบคุณครับนี่คือขั้นตอนไปดูข้อ2กันเลยดีกว่า ข้อ2ครับ ถ้าประชาชน อยากจะ แก้ไขรัฐธรรมนูญ60ข้อไหนถูกต้องเราต้องทำอะไรบ้าง ข้อแรก ทุกวันนี้ เราลงชื่อออนไลน์ ก็ได้ไม่ต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชนแล้ว จริงหรือเปล่า เราเคยถ่ายสำเนาบัตรประชาชนกันมาใช่ไหมเราเคยหอบกระดาษเป็นปึกๆเราเคยหอบปรินเตอร์เราเคยหอบเครื่องปั่นไฟเดินไปที่ต่างๆเพื่อจะเก็บรวบรวมรายชื่อให้ได้มากที่สุด ข้อที่2ถ้าเป็นข้อเสนอจากประชาชน เข้าสภาผ่านไม่ต้องทำประชามติอีกจริงหรือเปล่าประชาชนต้องมีอำนาจมากกว่า ข้อที่3เคยมีร่างที่ประชาชนเสนอเข้าไปได้เสียงสวตั้ง23เสียงนะฮะ ก็คือไม่ถึง1ใน3นะฮะแต่ได้ตั้งเยอะสวโหวตให้ตั้ง23เสียงแน่จริงหรือเปล่า ข้อที่4ประชาชนเคยเข้าชื่อกันครบ 50,000 แล้วยื่น เสนอสำเร็จมาแล้ว1ครั้งในประวัติศาสตร์นำโดยทีมไอลอและผมเองเมื่อปี63จริงหรือเปล่า จริงนะ เฉลยนะฮะ ก็จะบอกว่าตอบได้หลายข้อนะฮะ <laughs> ไม่ได้มีข้อถูกข้อเดียว เฉลยนะครับข้อที่ถูกได้แก่ข้อ1และข้อ3นะครับ อ้าวแล้วข้อ4ผิดยังไงวะ เอ๊ะเราไม่เคยทำสำเร็จเหรอเราเคยทำสำเร็จฮะแต่ไม่ใช่ครั้งเดียวครับมีตัวหลอกอยู่นะมันเขียนว่าเป็นครั้งเดียวนะฮะไม่ใช่ครั้งเดียวนะฮะ ประชาชนเคยเข้าชื่อเสนอแก้รัฐธรรมนูญเอาไปยื่นต่อสภาและได้เข้าสู่การพิจารณามาแล้ว ถึง4ครั้ง ฟังดูภาคภูมิใจดิเราต้องภาคภูมิใจอย่าทำเสียงแบบเฮ้ยโหเฮ้ย4ครั้งนะเราทำได้มาเยอะมากในช่วง3ปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับ ซึ่งหนึ่งในปัจจัยก็คือว่าข้อ1ฮะตอนนี้นะครับการเข้าชื่อแก้รัฐธรรมนูญ 50,000 ชื่อ ไม่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนอีกต่อไป นะครับปี 63 ผมมาพูดที่นี่ในงานของสถาบันปรีดีผมมาเล่าความลำบากของการถ่ายบัตรประชาชนและการได้รับการร่วมมือร่วมใจจากประชาชนทั่วทุกหมู่เหล่าในการถ่ายเอกสาร แต่ตอนนี้กฎหมายเปลี่ยนแล้วคือเราสามารถเข้าชื่อออนไลน์ก็ได้ และมันทำให้ง่ายขึ้นและ3ฉบับหลังจากนั้นเข้าชื่อออนไลน์เป็นส่วนใหญ่นะครับตอนนี้โลกมันง่ายขึ้นและเรามีโอกาสที่จะเข้าชื่อเสนอแก้กันอีกได้ไม่ยาก อีกหลายๆ ครั้งในอนาคตนะครับ ข้อที่3จริงนะฮะร่างที่เคยได้ถึง23เสียงมีมาแล้วและข้อ2นะครับถ้าเป็นข้อต่อให้เป็นข้อเสนอจากประชาชนนะ ถ้าจะแก้หมวด1หมวด2จะแก้หมวดสำคัญสำคัญก็ยังต้องทำประชามติอยู่ดีเป็นขั้นตอนที่ล็อกไว้ตาม256ตามอันนี้นะครับตามขั้นตอนการแก้รัฐธรรมนูญทั้งหมดนะครับถ้าเป็นหมวดด้านนี้ทั้งหมดจะต้องทำประชามติอยู่แล้วไม่ว่าใครเสนอก็ตามนะครับ ผ่านไป2ข้อแล้วเรามาทบทวนกันว่าเราเคยทำอะไรกันมาแล้วบ้างในช่วงเวลาแป๊บเดียวเองนะ ในช่วงเวลาแป๊บเดียวเอง ปี63 732 รายชื่อ อันนี้ไม่มีออนไลน์เลย กระดาษทุกใบนะฮะเราอยู่ด้วยกันในวันนั้นนะฮะผมดูหน้าท่านแล้วผมจำได้ว่าทุกท่านมาลงชื่อกับผมเราเดินไปสภาด้วยกันเราไปยื่นด้วยกัน แต่ไม่นานฮะหลังจากนั้นปี 64 นะครับ ปี 64 เราก็มีฉบับหนึ่งคือฉบับ resolution นำโดยคุณผลิตนะครับนำโดยอาจารย์ปิยบุตรฉบับนั้นเสนอสภาเดี่ยวไม่เอาสวยกเลิกสวไปเลยนะครับฉบับนี้ก็เข้าสภาไปเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 64 แล้วก็ตกไปนะฮะ มีฉบับที่นำโดยคุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับ เอาประเด็นเดียวคุณสมชัยบอกว่าฉบับไอลอฉบับไอติมฉบับไอทั้งหลายเนี่ย มันสุดโต่งเขาไม่โหวตให้งั้นเสนอประเด็นเดียวขอยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกยกเลิก272ฉบับนี้เข้าชื่อเสร็จเสนอไปนี่แหละได้23เสียงจากสวนะฮะคือมีสว23คนบอกว่าโอเคยอมตัดอำนาจตัวเองก็ได้ แต่23พอไหมฮะ ไม่พอนะฮะตกไปเหมือนกันนะครับตกตามกันมาและฉบับสุดท้ายฉบับที่4ปลดล็อกท้องถิ่นแก้รัฐธรรมนูญปลดล็อกท้องถิ่นนำโดยคณะก้าวหน้าคุณธนาธรตกไปเมื่อไหร่ฮะ เมื่อวันพุธนี่เองนะครับคือไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับแต่เราทำมาแล้วถึง4ครั้งนะครับ เยอะนะครับ ประชาชนเข้าชื่อกันเกิน 50,000 แล้วเสนอไปถึงสภาได้เข้าไปในสภาอภิปรายลงมติ4รอบแล้วนะครับ ข้อต่อไป ข้อ3และถ้าสสบ้างล่ะเมื่อกี้ประชาชนจะเสนอแล้วเสนอมาตั้ง4ครั้งละ ข้อ3ครับทุกท่านถ้าสสอยากจะเป็นฝ่ายเสนอแก้รัฐธรรมนูญบ้าง มันจะเป็นยังไงสสต้องใช้100คนข้อ1ถูกไหมสสในสภาชุดนี้ยังไม่เคยเริ่ม จะแก้รัฐธรรมนูญเองเลยต้องให้ประชาชนเสนอตลอดถูกไหม ก่อนหน้าหรือว่าข้อ3จะถูกว่าก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยและก้าวไกลเนี่ยเสนอกันหลายครั้งละ คือฝ่ายค้านเสนอละแต่รัฐบาลไม่เอาไม่เคยเสนอเลย หรือข้อ4จะถูกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย พรรคพลังประชารัฐเนี่ย เสนอให้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ถ้าท่านคิดว่า ถูกหลายข้อ ก็ถูกนะฮะถูกหลายข้อเฉลยนะครับ ถูกข้อ1กับข้อ2นะฮะเอ้ยข้อ1กับข้อ4นะฮะ ไม่รู้ข้อ4ช็อกท่านหรือเปล่า ผมกลัวท่านหลายท่านลืมแต่ผมอยากให้ท่านจำได้ผมเลยเอามาถาม พรรคพลังประชารัฐ ก็เสนอแก้รัฐธรรมนูญและเสนอให้ตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ด้วยอะ อย่าให้พูดชื่อว่านำโดยใครไพบูลย์นิติตะวัน เราผ่านการเสนอมาเยอะมากข้อ3ผิดนะครับ ไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาลไม่เสนอนะเสนอเราเยอะด้วยนะครับข้อ2ผิดนะฮะไม่ใช่สสในสภาไม่เคยเสนอเสนอและเยอะด้วยอย่างที่บอกไปตอนต้นครับ เราผ่านมาแล้ว5ยกตก25ฉบับเป็นประชาชนเสนอ4ฉบับ ดังนั้นเป็นสสเสนอ อีกเยอะเลย เอาภาพนี้ผมบรีฟไปหมดแต่ดูภาพไปแล้วกันเราผ่านมา5ยกแปลว่ารัฐสภาบรรจุประเด็นแก้รัฐธรรมนูญเข้าสู่การพิจารณา ถกเถียงอภิปรายและลงมติไปแล้ว5ครั้ง5ยก ยกที่1 7ร่างยกที่2 13ร่างยกที่3 1ร่างยกที่4 7 4ร่างยกที่5 1ร่างคือเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ ดูแล้วเนี่ยมีความหลากหลายมากทั้งประเด็นและ ผู้เสนอ ประชาชนเสนอมาเท่าไหร่นะฮะจำได้ไหม ประชาชนเสนอมาแล้ว4ร่างนะครับ4ร่างก็คือยกแรกนะครับอันนี้ของไอรอเสนออันนี้ resolution ไอติมอันนี้คุณสมชัยอันนี้เมื่อวันก่อน ครับ ฝ่ายค้านล่ะ ฝ่ายค้านเป็นคนเสนอทั้งหมดนั้นหรือเปล่า แล้วพรรคอะไรบ้าง มีพรรคสีแดงพรรคสีส้มนะฮะ พรรคสีแดงก็เสนอมาเรื่อยนะฮะเสนอหลายอันมากแล้ว ยังไม่ผ่านนะฮะพรรคสีส้มเสนอแต่ยกแรกเพราะอะไร เพราะมันต้องใช้สส100 คนพรรคสีส้มมีไม่ถึงนะฮะนาทีนี้มีแต่พรรคเพื่อไทยสีแดงเท่านั้นที่พรรคเดียวสามารถเสนอแก้รัฐธรรมนูญได้นะครับ แล้วฝ่ายรัฐบาลล่ะ ฝ่ายรัฐบาลไม่เสนอเลยหรือเปล่าหรือเสนอหนึ่งครั้งพอเป็นพิธีหรือเสนอแค่พอลดกระแส ฝ่ายรัฐบาลก็เสนอนะครับสีเขียวคือพลังประชารัฐนะครับสีน้ำเงินคือภูมิใจไทยและสีฟ้าคือประชาธิปัตย์ พลังประชารัฐก็เสนอตั้งแต่ยกที่1ยกที่2และพลังประชารัฐเสนอให้ตั้งสสรมาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ด้วย และพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่โหวตเอามาตลอดนะครับเวลาจะแก้รัฐธรรมนูญเรื่องอะไรโดยเฉพาะเราเสนอว่าเราอยากเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งข้อเสนอนี้เนี่ยมาจากพลังประชารัฐซึ่งภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์โหวตรับ มาตลอดนะครับ ถ้าหากว่าใครจะคิดว่าสสฝ่ายรัฐบาลยุคนี้ ขวางการแก้รัฐธรรมนูญมาตลอด ก็ไม่จริงนะฮะ โดยเฉพาะประชาธิปัตย์เนี่ย รับแทบทุกร่างนะฮะไอ้ร่างล่าสุดปลดล็อกท้องถิ่นเนี่ยประชาธิปัตย์ก็รับนะครับ ดูภาพรวมมันก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะว่ามีใครเสนออะไรมาบ้างผ่านมาแล้ว26ร่าง ตก25เอ้าผ่าน1อะไรผ่านบ้าง ผ่านเรื่องเดียวครับ ร่างฉบับนี้คือการแก้ไขระบบเลือกตั้งเสนอโดยพรรคประชาธิปัตย์ 26 ร่าง ผ่านได้ตั้ง1ร่าง ก็ ขอแสดงความยินดีกับการเดินทางของเราแล้วเรื่องที่มันผ่านมันเป็นเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องที่เป็นความขัดแย้งเป็นใจกลางของปัญหาหรือเป็นประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติขนาดไหนอ๋อมันคือเรื่องระบบเลือกตั้งสสนะฮะที่สสเจรจาแล้วว่าจะเอาก็ไปบอกสวว่าเอาเถอะจะเอาแล้วก็เลยแก้รัฐธรรมนูญได้แล้ว1ครั้งใครบอกรัฐธรรมนูญ60แก้ไม่ได้แก้ได้แล้ว1ครั้งแต่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของนักการเมืองทั้งนั้นนะฮะไม่ได้เป็นเรื่องที่เรารออยู่นะครับ แต่ มันมีเงื่อนงำอีกก็คือว่า ไอ้ประเด็นเนี้ยประเด็นที่มันผ่านเนี่ย มันไม่ได้เสนอครั้งเดียวไอ้เรื่องแก้ระบบเลือกตั้งเนี่ย มันเสนอมาอื้อเลยมันเสนอมา4ชุด มันเสนอมา4ร่าง2ยกแต่มันผ่านครั้งเดียว นี่ก็เห็นเกมการเมืองว่าตกลงคุณจะโหวตหรือไม่โหวตอะไรคุณไม่ได้ดูเนื้อหานี่หว่า คุณดูจังหวะทางการเมืองคุณดูคุณคุยกับใครยังคุณคุยตกลงเกียร์เสียกันรู้เรื่องหรือยัง และ ไอ้ที่มันเสนอมาพร้อมกันเนี่ยพอเป็นเพื่อไทยเสนอไม่ผ่านเว้ยพอเป็นประชาธิปัตย์เสนอเรื่องคล้ายๆกันซึ่งจริงๆร่างของเพื่อไทยมีรายละเอียดมากกว่าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยแต่ไปรับร่างนี้ไม่รับร่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะบอกว่าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยดูเนื้อหาที่มันเป็นประโยชน์ถ้าเขียนมาดีมันก็จะผ่าน ไม่จริงนี่หว่า มันก็อยู่ที่ว่า วันนี้เขาคุยกันยังเขาจะเอายังถ้ามันเป็นที่เนื้อหามันก็ผ่านไปยังตรงนี้แล้วนะฮะแต่ที่มันมาผ่านตรงนี้แล้วไม่ผ่านอันนี้ไม่ผ่านอันนี้ไม่ผ่านอันนี้เนี่ยก็แปลว่า ก็อยู่ที่คุณตกลงกันยังว่าคุณจะเอาหรือยังนะครับแต่ในสภาแบบนี้ที่รอเขาตกลงกันเนี่ยก็แก้ไปแล้วหนึ่งเรื่องนะครับ อันนี้สำคัญกว่า ถ้านับสสอย่างเดียว ร่างไหนได้เสียงเกินครึ่งบ้างมีกี่ร่างในจาก26ร่างที่ผ่านมา เอาสสอย่างเดียวนะสมมติว่าโลกนี้ไม่มีสวอยู่ ผมบอกแล้วว่าประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยพลังประชารัฐเองก็เอามาตลอดในการแก้รัฐธรรมนูญถ้านับเสียงสสอย่างเดียวร่างที่ได้เสียงสสเกินครึ่ง คือเกือบทุกอันนะ การตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ได้เสียงสสเกินครึ่งมาเสมอนะครับ การเสนอแก้ไขในประเด็นหมวดสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้เสียงสสเกินครึ่งมาเสมอไม่ว่าจะเสนอโดยฝ่ายค้านหรือไม่ว่าจะเสนอโดยฝ่ายรัฐบาล เพราะฝ่ายค้านมันแก้หมดอยู่แล้วถ้ารัฐบาลเสนอมาโหวตให้ตัวเองเสร็จฝ่ายค้านก็โหวตรับหมดมันก็ผ่าน เอาแล้วที่มันไม่ผ่านมาทีเพราะอะไร สสมันให้เกินครึ่งหมดแล้วนะฮะ ไอ้ที่มันตกไป25ฉบับเนี่ยส่วนใหญ่ก็ชัดเจนว่าเป็นเพราะเสียงสวไม่ถึงเกณฑ์1ใน3นะครับก็พอจะสรุปได้โดยไม่ยากจนเกินไปว่า อุปสรรคอย่างเดียวที่ยังขวาง การแก้รัฐธรรมนูญในประเด็นสำคัญสำคัญหรือเปิดทางไปสู่การเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ในอนาคตอันใกล้โดยประชาชน ก็ไม่ยากอะไรก็คือสวเพราะภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ก็โหวตเอาตลอดพลังประชารัฐยังเสนอเองเลยนะฮะ ไอ้สสรเนี่ย รายละเอียดอาจจะต่างกันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไปแต่สสเอาหมดแล้วมีแค่สวนั่นแหละที่ไม่ปล่อยให้สิ่งนี้มันเดินหน้าไปนะครับ มาดูอนาคตกัน ข้อสุดท้ายแล้วฮะ ถ้าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นแบบนี้ คุณคิดว่ามันมีโอกาสไหม ในอนาคต ที่เราจะไปเขียนรัฐธรรมนูญใหม่กันได้ ข้อใดถูกต้องครับ ข้อที่1สวชุดนี้ จะอยู่กับเราตลอดไปและจะขวางไม่ให้เราแก้รัฐธรรมนูญ60ได้เลยไม่มีวัน สลอก หรือ ศาลรัฐธรรมนูญ บอกว่าเราจะรัฐสภาจะทำก็ได้นะ ขอบคุณฮะ หรือ พรรคการเมืองถ้าเกิดได้เสียงสสเกินครึ่งก็น่าจะแก้ได้นะฮะหรือ กว่าเราจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ได้เราต้องทำประชามติกันอีกหลายครั้งนะมันคงไม่ง่ายนะ ผมแสดงความยินดีที่จะบอกให้ท่านทุกท่านทราบว่าข้อ1ข้อ2ไม่ถูกนะฮะ เฉลยผิดนี่หว่าเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> เฮ้ยเฉลยถูกปะวะ ข้อ1สวชุดนี้ ไม่ได้อยู่ตลอดไปครับทุกท่านครับสวชุดปัจจุบันที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.จะมีอายุ ถึงอีกปีกว่าๆเท่านั้นเอง เดือนพฤษภาคม 2567 เขาจะหมดอายุและจะต้องมีการเลือกสวชุดใหม่ดังนั้นเขาจะอยู่ขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญตลอดไปตลอดกาลประวัติศาสตร์ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ข้อ3ข้อ4ก็ ค่อนข้างจะถูกนะฮะ ไปดูอันนี้กัน มีความเข้าใจว่า ตกลง เราจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ได้หรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยเป็นความพยายามที่มาจากคนที่ไม่อยากเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ในยุคนี้เขาก็ส่งเรื่องไปถามศาลรัฐธรรมนูญว่า รัฐสภาจะมีอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้หรือไม่ มาดูคำตอบของศาลรัฐธรรมนูญนี้แคปมาจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคำถามคือ รัฐสภามีอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้หรือไม่ ในเมื่อรัฐธรรมนูญ 60 ผ่านประชามติมาด้วย คำตอบ ของศาลรัฐธรรมนูญคือ อ่านสีแดงนะครับ รัฐสภามีอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ได้ yes คำถาม yes or no ศาลรัฐธรรมนูญตอบ yes เพียงแต่มีเงื่อนไขว่าต้องทำประชามติ but ต้องทำประชามติก่อน ก่อนอะไรก่อนอะไรก่อนก็ก่อนจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เขาถามว่าจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้ไหม ก็บอกว่า yes ทำได้แต่ต้องทำประชามติก่อนทำรัฐธรรมนูญใหม่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า มีข้อเสนอที่อยากจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ เข้าสู่สภาสภามีอำนาจ say yes say no ได้ตรงนี้ สภามีอำนาจ say yes say no ได้พอ say yes ปุ๊บว่าเราไปทำรัฐธรรมนูญใหม่กัน ก็ไปจัดทำประชามติตามมาตรา265 256ก็จะทำประชามติว่าเราจะตั้งสสรกันนะครับแล้วก็เดินหน้าได้เพราะฉะนั้นจึงกลับไปที่ข้อเมื่อกี้ว่าถ้าเลือกตั้งครั้งหน้า พรรคการเมืองทั้งหลายที่กำลังจะเดินหน้าเข้าสู่สภา มีคำมั่นสัญญาร่วมกันจากคำถามที่เรายืนยันถามไปว่า เราต้องการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วถ้าพรรคการเมืองทั้งหลายซึ่งรวมถึงพรรคที่เป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเกลียดชังพวกเขาเสมอไปก็ได้ พรรคที่เป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้ถ้าหากพวกเขายืนยันว่าเขาพร้อมที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เลือกตั้งเสร็จ เขาเข้าสู่สภาครั้งหน้า ก็เสนอมาด้วยกันว่าเราจะตั้งสสรมาทำรัฐธรรมนูญใหม่ แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งสวชุดนี้ที่มันเคยขวางมันก็หมดอายุแล้ว เราก็หาสวใหม่กันด้วยระบบแบ่งกลุ่มอาชีพอะไรก็แล้วแต่เข้าสู่สภา การเปิดทางไปสู่การตั้งสสรเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้ รออยู่ข้างหน้านิดเดียว ปีกว่าๆมันก็ไปถึงแล้ว เพียงแต่ว่าคำถามตอนนี้กลับมาที่ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่แค่ว่าคำถามในการเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ยตอนนี้มีคำถามมากมายหลายเรื่องเลยคืออะไร ถ้าหากว่าเรา สนใจว่าใครจะเป็นนายกเราจะถามอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าเราสนใจว่าค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องสนใจ เราต้องมุ่งไปอย่างหนึ่ง ถ้าพอพูดว่าใครจะเป็นนายกแล้วทุกคนสนใจ พูดเรื่องค่าแรงขั้นต่ำทุกคนสนใจแต่พอพูดเรื่องรัฐธรรมนูญใหม่ ไม่อยากรู้ละ ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ในการเลือกตั้งครั้งนี้คำถามจะอยู่แค่ว่าใครเป็นนายกไม่เป็นนายกแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าการเลือกตั้งก็ล็อกผลมาว่าใครเป็นนายกไม่เป็นนายกนะครับดังนั้นเนี่ย คำถามที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ถ้าทุกคนช่วยกันถามให้มันชัดว่าคุณจะเอารัฐธรรมนูญใหม่หรือเปล่า ทำให้สิ่งนี้เป็นคำถามเป็นสิ่งที่นักการเมืองสนใจพรรคไหนก็ตามเดินมาหาเสียงเคาะประตูบ้านสวัสดีครับขอเสียงหน่อยท่านถามเขาว่า ท่านจะเปิดทางให้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่โดยประชาชนไหมครับ ถ้าทุกพรรคเอามีคำมั่นสัญญาร่วมกันเขารู้ว่าประชาชนผู้เป็นฐานเสียงเขาต้องการสิ่งนี้ การเลือกตั้งครั้งหน้าได้สสที่จะพร้อมจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ รอสวหมดอายุจากไปในเวลาไม่นาน วันนั้นเราจะไปถึง นะครับอีกไม่นานเลย แต่ถ้าท่านเลิกถ้าท่านท้อซะก่อนผมเข้าใจว่าหลายท่านท้อเราเข้าชื่อกันมา4รอบแล้ว แล้วท่านยังรู้สึกว่ามันยังไปไม่ถึงไหนจริงๆมันไปไกลมากแล้วแต่ถ้าท่านท้อวันนี้แล้วท่านเลิกถามคำถามนี้แล้วท่านถามแต่ว่าใครจะเป็นนายก เขาก็จะเลิกสนใจสสก็จะเลิกสนใจเรื่องการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่แล้วเราก็จะไปไม่ถึงดังนั้นมันจะไปถึงหรือไปไม่ถึงอยู่ที่คำถามของท่านวันนี้ที่จะถามกับผู้สมัครสสในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เองขอบคุณครับ